ตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีนะครับ วันนี้ก็มีผลการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ไทรน้อยนะครับ ภายใต้การนำของท่าน ผู้กำกับเกียรติคุณสนธิเนนนะครับ แล้วก็ท่าน ผู้กำกับกองสืบท่านพุทธิพัฒน์นะครับ รายการนี้ก็คือ นายสุชานนท์หรือชื่อเล่นชื่อจืดเนี่ยนะครับ ก็ ออกตระเวน ลักทรัพย์ตามวัดต่างๆ
ยังอยู่นี่อยู่เลย
อ๋อกุญแจที่ตัดใช่ไหม
ชี้ชี้ตัดกุญแจ เช็ดเช็ดออกมาก็ได้ให้มันอยู่เขาสายเดียวเอาคนเดียวตัดกุญแจตรงนี้
แจอยู่ไหนอ่ะ
ให้เขาอยู่คนเดียว
กุญแจที่หยกตัด ไอ้นี่ไอ้นี่มางัดนั่งอยู่ตรงนั้น
อ๋อเองไปถ่ายที่ตู้โชว์พระป่ะใช่ป่ะเองไปดูอ่ะ
ผมเดินไปดูใช่และตรงนี้มางัดตรงตรงนี้ตู้หนึ่งตู้เล็กตรงเนี้ย ที่ผมดูกล้องวงจรนะ ไปตรงเนี้ย
ตรงไหน
ไปตรงเนี้ยตู้ตู้ที่งัดเละเลยตรงเนี้ยตู้ขาว
แล้วรถจอดไหน
จอดข้ามแพง
กำแพงฝั่งนู้นใช่ไหม
จอดข้างกำแพงแล้วก็ปีนมาใช่ไหมปีนทั้งคู่วะ
ปีนทั้งคู่ครับ
ปีนทั้งคู่
จากรถจากคน
เนนนอนอยู่ตรงนี้ไม่ไม่เห็นหรอ
ไม่เห็น
แล้วแล้วใครเห็นที่ว่าเห็นแล้วก็
เห็นแล้ววิ่งเลยคนแค่
ไม่เห็นแล้วก็วิ่งหนีเลย
พอเห็นแล้วก็วิ่งหนี แต่เนนตื่นยังตอนนั้น
ตื่นแล้ว
ตื่นเน้นเน้นเห็นเราไหม
เห็นครับ
เห็นเราก็วิ่งข้ามกำแพงไปแล้วใครอุ้ม ตู้ ทุบตู้ผม ทุบตู้ ไปทิ้งไว้ข้างกำแพง แล้วได้เงินไปเท่าไหร่
สามสี่พันเลย
สามสี่พันนะ วันนั้นถึงมาเอามาแล้ว
คือไม่ได้ตั้งใจก็เอา
ไม่รู้ว่ามีตู้บริจาคมีเงินอยู่ที่นี่
วัดดวงมองมามาตรงประตู
เห็นตู้
คือก็ขับตะเวนไปเรื่อยนะ พาสโด
ทำแผนอยู่ครับ โทรกลับครับ ตรงนี้นะ
ที่มีตู้รับบริจาค ไม่ว่าจะเป็นตู้เหล็กตู้ไม้ตู้ ตู้ โลงศพเล็กๆที่เขาใส่เงินที่ตั้งอยู่ตั้งอยู่ให้บริจาคทั่วไปนะครับ ก็จะตระเวน เมื่อพบ ตู้ตู้ดังกล่าวก็จะใช้ช่วงเวลาที่ไม่มีคนอยู่พระก็ไม่อยู่ ญาติโยมอะไรก็ไม่อยู่ก็เข้าเข้าทำการลักทรัพย์ โดยใช้ครีมนะครับงัดแงะหรือตัดอันนี้เป็นทางของช่างนะครับ โดยใช้เครื่องมืองัดแงะนะครับ บางบางตู้ก็งัดแงะในที่เกิดเหตุ บางตู้ก็ยกตู้ไปเลย อ่าอย่างตู้เงี้ยยกง่ายก็ยกเอาไปเลย ช่วงช่วงกลางดึกนะครับ ก็อาศัยช่วงที่ พระท่านก็จำวัดกันหมดแล้ว ก็เข้าไปกับเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับ ชื่อนายกว้างหรือนายฟ้างที่ออกหมายจับไปแล้วนะครับ เป็นสองคนช่วยกันยกไปนี่คือเสื้อผ้าที่เขาใส่ และนี่กล้องวงจรปิดก็ทำการจับกุมการจับภาพได้ ก็ไปสู่การนำออกหมายจับและทำสามารถทำการจับกุมตัวได้ ได้ทำมาแล้วหลายวัดในเขตจังหวัดนนทบุรีนะครับ